เอามาที่บันเทิงเอเชียกันบ้างนะครับกับเขาคนนี้หลิวเต๋อหัวนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็มีภรรยาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานหลายคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่แต่งงานสักทีเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบครับ นอกจากแทบจะไม่เปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวแล้วนะครับหลิวเต๋อหัวพระเอกจตุรเทพแห่งฮ่องกงยังไม่เคยจัดงานแต่งงานหรือว่าพิธีวิวาห์ระหว่างเขากับแครอล ชูภรรยาชาวมาเลเซียที่คบหากันมานาน 24 ปีก่อนตัดสินใจสละโสดกันที่ลาสเวกัสเมื่อปี 2008 อีกด้วยครับเกี่ยวกับเรื่องนี้หลิวเต๋อหัววัย 59 ปียอมเปิดใจถึงเหตุผลที่ตัดสินใจไม่จัดงานวิวาห์ว่าเพราะไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีถ้าไม่ได้รับเชิญมาร่วมงานแต่งงานของเขาซึ่งจากตรงนี้ชาวเน็ตก็มีความเห็นเข้ามามากมายหลายกระแสครับฝั่งหนึ่งมองว่าบ้าไปแล้วที่ไม่จัดงานแต่งงานเพราะว่ากลัวการเชิญแขกไม่ครบ
แต่อีกกระแสก็มองว่าเพราะหลิวเต๋อหัวเนี่ยคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาร่วม 4 ทศวรรษค่ะ แน่นอนก็ต้องรู้จักผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา ซึ่งด้วยฐานะและชื่อเสียงเนี่ยเขาสามารถที่จะเชิญแขกมาร่วมแสดงความยินดีกี่คนก็ได้ แต่ก็น่าจะรู้จักคนเยอะเนี่ยแหละ บางทีการเชิญแขกมาร่วมงานบางกลุ่มที่อาจจะไม่ถูกกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งซ้ำซ้อนที่ไม่ตั้งใจให้เกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นก็เลยเข้าใจว่าทำไมระดับพระเอกจตุรเทพฮ่องกงถึงตัดสินใจไม่จัดงานวิวาห์ของตัวเองเพื่อที่จะเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ค่ะ
ขณะเดียวกันหลายคนก็มองครับว่าด้วยสไตล์การใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนตัวไม่ชอบเจอสื่อของแครอล ชูหรือว่า Chu Lai chien ภรรยาของหลิวเต๋อหัวเองทำให้พระเอกคนดังตัดสินใจแต่งงานแบบเงียบๆในต่างแดนจนปัจจุบันมีทายาทเป็นของตัวเองแล้วนะครับนั่นก็คือลูกสาวอายุย่างเข้า9 ขวบด้วยกันแล้วข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวนี้เท่าที่มีการเปิดเผยก็มีเพียงแค่บ้านนี้นับถือศาสนาพุทธและหลิวเต๋อหัวหันมาทานมังสวิรัติตามภรรยาและลูกสาวเท่านั้นเองครับ